ขาสั่นมากกลัวมาก ตอนนี้ใจยังไม่หายหยุดเต้นเลย พอแล้วชีวิตนี้ <laughs> โคตรโคตรน่ากลัวเลยสูงแบบในบาร์ ที่ Gdańsk นะคะแบบเป็นบาร์ลับๆนะทุกคน นี่คือถังเบียร์ <laughs> ถังเบียร์ก็ใหญ่มาก ตอนนี้เราถึง poland แล้วนะคะ เย้ ก็เดิน มาประมาณ100 เมตรนะคะ ได้ประมาณ100 เมตรนะคะ จากท่าเรือนะคะ มารอรถบัสที่ bus station ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีอยู่3หมายเลขเนาะ มี3รถก็คือมี106แล้วก็138แล้วก็606ค่ะ เอจะไปในตัวเมืองนะคะ ก็จะสามารถใช้106แล้วก็606ได้นะคะ เราต้องโหลดแอปพลิเคชันของเขานะคะ ที่บอกอยู่ที่ป้ายเลย นะหรือไม่ก็เราต้องซื้อบัตรตั๋วรถนะคะ แต่ว่าที่ตรงนี้เขาไม่มีขายบัตรตั๋วรถนะ เราต้องซื้อที่ในเมืองเท่านั้น ฉะนั้นเราก็ต้องมีแอปไว้นะคะ ถ้าเราขึ้นรถมาแล้วนะคะ เราสามารถที่จะสแกนตรงนั้นเลยนะคะ สแกนแล้วก็จ่ายผ่านบัตรได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกให้เรารู้ ว่าเราจะลงตรงไหนมันถึงตรงไหนแล้วนะคะ
Następny przystanek Dolna.
โอ้ว้าว jättefin โอเค อันนี้คือเป็น อาหารแบบ original ของเขาเลย ทุกคนต้องลอง เดี๋ยวมาดูว่าเอ๊ะสั่งอะไรไปนะคะ ว้าวแล้วก็มา pierogi ก็คือเป็นอาหารพื้นเมืองของเขาทุกคน อันนี้ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบนึ่งนะคะ มันจะมีแบบนึ่งแล้วก็แบบทอดนะคะ ข้างในจะเป็นไก่ จะมีไก่มีหมู มีหอม แล้วก็มีแครอทนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น potato pancake นะคะ ตัวนี้สองอย่างนี้ก็เป็นอาหารพื้นเมืองเขานะคะ ถ้าทุกคนมาก็ต้องสั่งนะ ส่วนข้างในจะเป็นเนื้อหมู จะเป็นส่วนผสมของเนื้อหมูแครอทแล้วก็มีเห็ด แล้วก็อะไรสักอย่างนะคน อันนี้ก็จะเป็นครีมซอสนะ โอเคมาลองกัน
Yeah.
คนข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ว้าว
You got?
ทุกคนมันอร่อยมาก อันนี้เป็นซอสอะไรอ่ะ <laughs> เป็นเหมือนซอสพริกหวานนะทุกคน อร่อย ต่อไปนะคะ
Okay.
นี่ทุกคน
Potato cake.
potato cake อร่อยมาก อันนี้เป็นน้ำอะไรไม่รู้ทุกคนแต่มันอร่อยมาก น่าจะสตรอเบอรี่มั้ง <laughs> เห็นสตรอเบอรี่ คือแบบ เอ๊ะไม่รู้เลยนะคะ ว่าแบบต้องสั่งอะไร เพราะว่าแฟนเป็นคนสั่ง เพราะว่ามันอ่านไม่ออกอ่ะ ดูดิทุกคนอ่านออกไหม <laughs> ทุกคนอ่านออกไหมอ่านไม่ออก
They are best, two temperature.
Polish beer
Yeah.
เป็นซุปที่ชื่อว่าชูเรก อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนมาเราต้องกินอ่ะทุกคน อันนี้นะคะประมาณ200 บาทนะ ข้างในก็จะประกอบไปด้วยไข่ต้มนะคะ แล้วก็จะมี potato มีมันฝรั่ง แล้วก็อันนี้คือเป็นเหมือนเป็นไส้กรอกนะคะ แล้วจะมีแครอท อ๋อกลิ่นหอมมาก เป็นเหมือนกลิ่นกระเทียมอ่ะทุกคนแบบ เดี๋ยวลองชิมแป๊บ
You got?
เดี๋ยว
Little sour.
รสชาติจะแบบว่า รสชาติจะค่อนข้างเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แต่จะได้กลิ่นของกระเทียมนำ แล้วก็พริกไทย
Coś centrum, like.
อือหือ หือโอ้ทุกคนมันสวยมากเลยอ่ะ อารมณ์เป็นแบบเซ็นทรัลนะคะ
Kola.
ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์กนะคะ ทุกคนมาต้องถ่ายกับมุมนี้ แล้วก็มุมนี้นะคะ เอคิดว่าเอจะลองเล่นอันนี้ดูเพราะว่า เอไม่เคยเล่นขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยอะใหญ่กว่าที่เอเชียทีค มันใหญ่มาก อันนี้นะคะเป็น ticket ราคานะคะ เป็นราคา 15 นาที ราคาปกติอยู่ที่ 35 สวอตตี้นะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ คิดไปเลยคร่าวๆคูณ 10 นะคะ ก็ประมาณ 350 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นspecial price นะคะ ก็อารมณ์แบบว่าเป็นเด็กนะคะ ก็ 25 สวอตตี้ก็คือ 250 บาทประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็น VIP ก็คือขึ้นได้สำหรับเราสองคนอะไรอย่างนี้มาเดทกัน เวลา 30 นาทีนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือเวลาเปิดปิดค่ะ โอเคเราไปกันเลย โอเค so ตรงนี้เป็นตู้ซื้อบัตรนะคะ สีดำๆตรงนี้เป็นตู้ซื้อบัตร
To jest Gosia dwa bilety.
เดี๋ยว
Dwa bilety. Nie, gotów. Kurczę, nie mam. <laughs> Jeszcze może nie, mam. No, będzie.
ที่นี่เขารับเงินสดแล้วก็บัตรเครดิตด้วยนะคะ
Dziękuję.
So he even propose.
Chess. Hello. <laughs> Thank you. Wow.
Ah, dzięki.
ทุกคนเราได้ไปแบบ private ด้วยสองคนเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะตอนเย็น Oh my god. ทุกคนดูวิวสวยมาก ไม่แน่ใจว่าเห็นวิวไหม First ทุกคนวิวคือสวยมาก วิวแบบสวยมาก เป็นวิวเมือง Gdańsk นะคะ ตรงนู้นเลยตรงที่นั่นเลยก็จะเป็น city นะคะ แล้วก็จะมีชิงช้าม้าหมุนด้วยนะคะ โอ้ยเสียวอะ
This,
ทุกคน
no.
<laughs>
Sun highest.
ทุกคนด้านหลังคือไม่มีอะไรเลย ทุกคนเสียวมากก็อะไรเนี่ยทุกคนเสียวมาก
<laughs> Off light.
อืม
Hände.
Scared. Asking sister go, okay?
Ja, wir sind denn.
<laughs> คือไม่ไหวแล้ว รอบเดียวคือพอ คือพอจริงๆแบบขาหนูแบบขาไม่กระดิกเลยอะแบบเฮียสูงมากเฮียแบบ
Beautiful.
แบบสูงมากคาเมลมึงจะมา beautiful ไม่ได้นะ มันสูงมันน่ากลัวนะ
Off light with
Oh yes.
the show.
Oh my god.
Wow.
ว้าว มันสวยค่ะเป็นการคนละเสียว้าว
Beautiful sunrise.
อ๋อ อ๋ออันนี้คือสูงสุดแล้วทุกคน
Oh.
สูงสุดแล้ว แต่แบบเสียวมากเลยอะขาสั่นแบบ
Wow.
เชื่อไม่ไหว แล้ว
Oh shit.
โอ้
Oh no, <laughs> we stand.
อ๋อโอ้ยยาเพียดอลลาโอ้ shit อืม
Come here.
No, you can't enter. I cannot move. พูดว่าโอ้ทุกคนคือขาสั่นแบบขาไม่ขยับแล้วอะตอนเนี้ย
Somebody. My hand. <laughs>
คือขาแบบไม่ไหวแล้วตอนนี้ทุกคนเอ้ย ทุกคนลงมาแล้วแบบ ขาสั่นมาก กลัวมาก ตอนนี้ใจยังไม่หายหยุดเต้นเลย แบบไม่ไหวอะใจสั่นแบบ พอสามรอบพอเฮียกด help ขอลง
You want one more time?
นี่
<laughs>
พอแล้วชีวิตนี้โคตรโคตรน่ากลัวเลยสูงแบบ สูงแบบสูงมาก พอแล้วไปหาที่อื่นต่อไป ตอนนี้เรากำลังอยู่ในบาร์ ที่ Gdańsk นะคะ ในตัวเมือง เอ้ยในตัวกลาง centrum ของเขาเลย อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบเป็นบาร์ลับๆนะทุกคน ทุกคนนี่คือถังเบียร์ <laughs> ถังเบียร์ก็ใหญ่มาก ดูคนนะ นี่คนนะ อันนี้คือถังเบียร์นะ โอ้โห เล่นไงวะ
Spännande, eller hur? Oh, snabb, och
โอ้
70 baht, hej då. <laughs>
70 บาทหมดไปแล้วกับสามกึ๊ก I'm confused now.
So the finish, hello.
เฮ้ย พูดอะไรวะ คือเล่นไปยังงงอยู่เนี่ย
Funker Broiler.
เนี่ย มันให้กดเซตทีหนึ่งไลน์ทีหนึ่งไลน์ที่สองแล้วก็
Cola.
stop
Okay, it's like this.
อือฮึ แค่เดี๋ยวนะ เพราะว่าเบียร์ที่นี่จะมีรสชาติมีหลายรสชาติมากทุกคน โอ้คนเยอะมาก แดดกันนะทุกคนเยอะมาก อ๋อมี